พอทำการ on ตัวนี้นะครับ ไฟก็จะวิ่งลงมา เราก็จะมาเปิดตัวนะครับ on grid ตัวนี้เปิดแช่ไว้นะครับ เพราะว่า on grid เนี่ยเปิดตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็น EV Charge นะครับ เราจะเปิดเมื่อใช้งานนะครับ ตรงนี้ ก็เพื่อนๆสนใจตู้แบบนี้นะครับ ก็ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็แต่ละใบเนี่ยจะมีตัว label นะครับ บอกนะครับ แต่ละเส้นนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้จ่ายไฟเข้าตรงนี้ แล้วก็มาต่อออกตัวอินเวอร์เตอร์ตรงนี้ แล้วก็ EV ตรงนี้นะครับ แล้วเสร็จเลยนะครับผม ตู้นี้เพื่อนๆสามารถสั่งได้ในราคา เก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ระยะเวลาประกอบ หนึ่ง วันนะครับ พร้อมจัดส่งในวันถัดไปได้เลยนะครับ ตู้นี้ประกอบเร็วไม่ช้าครับ ตู้ หนึ่ง เมน หกสิบ แอมป์นะครับ แล้วก็จะมีย่อยเป็นตัวหัวเว่ย ห้า กิโลวัตต์ แล้วก็จะย่อยเป็นตัว EV Charge นะครับ ตู้นี้จะเป็นตู้อย่างบางนะครับ ตู้นี้ดู modern แล้วก็สวย เพราะว่าตัวตู้เนี่ยไม่หนา ถ้าเป็นตู้ปกติจะหนานะครับ ตู้ตัวนี้จะมีความแบน เพื่อนๆไปดูนะครับ ด้านหน้าเนี่ยผมจะมีหลอดไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับ ว่าเปิด on หรือ off on หรือ off นะครับ เรามาดูข้างในนะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ ว่าในตู้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ที่เห็นอยู่ก็คือจะเห็นเลยว่ามีเบรกเกอร์อยู่ สาม ตัว เบรกเกอร์หลักนะครับ จะเป็นตัวของ Schneider ตัวนี้เนี่ยจะเป็น หกสิบ เอ นะครับ ที่เป็นตัว สอง สองเฟส ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของบาร์นะครับ ตัวนี้จะมีบาร์ตัว บาร์เฟสนะครับ แล้วก็บาร์ neutral ตัวนี้เป็นสายบางกอกเบอร์ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ตัวซับเบรกเกอร์ย่อยเนี่ยจะเป็นตัว สามสิบสอง แอมป์ ตัวนี้จะเป็นของหัวเว่ย ห้า กิโลวัตต์ที่เป็น on grid เอาไปต่อใช้ด้านล่างนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น สี่สิบ แอมป์ของ อี วี นะครับ เป็นพวก wall charge รถไฟฟ้า แล้วก็จะมี surge เอ ซี มาให้ด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีบาร์กาว ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหลอดไฟของ Schneider นะครับ ส่วนเบรกเกอร์เนี่ยจะเป็น Hago ก็เพื่อนๆนะครับที่ต้องการแยกลายไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ติดตั้งกับการไฟฟ้านครหลวงก็คือเราจะตัดลายขาเข้าที่เป็นมิเตอร์ สามสิบทับร้อยนะครับ ให้มาเข้าบนเบรกเกอร์ตัวนี้เลย พอเข้าด้านบนปั๊บนะครับ เราจะทำ